โหจังหวะรูปนี่คือคำนี้เลยแบบฮิวอ่ะมันฮิวใจขั้นสุดอ่ะคือโลกของเขามันมีแค่เราอะเนี่ยนึกออกป่ะเราก็รู้สึกโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเยียวยาให้นะ
และนี่นะคะคือผลงานอาจจะเป็นแบบผลงานชิ้นเอกเรื่องน่าอายที่สุดที่เคยทำต่อหน้าแมว สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาดูแมวบ้านเราปะ อี พี ที่ เก้า แล้วนะคะ และวันนี้เรามาอยู่ที่บ้านของศิลปินชื่อดังท่านหนึ่ง ดังขนาดไหนนะเหรอปอเป้ยเชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยเห็นผลงานของเขามาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะตามบิลบอร์ดในห้างรถไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งตามแบรนด์ดังต่างๆนะคะ Adidas Uniqlo เอ็ม บี เค และอื่นๆอีกมากมายผลงานของเขานี่เป็นที่ประจักษ์ตาหลายๆคน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เรามาที่บ้านของศิลปินท่านไหนนะคะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับผม
เจอหน้าก็ขำเลย
<laughs> อ๋อโอเคครับดูมาได้ตรงนู้นแล้วครับผม
และนี่ก็คือพี่ต๊อด Sahred Toy นะคะ
ครับสวัสดีครับผม
ดูเป็นศิลปินที่อารมณ์ดีมากเลย ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยก็หัวเราะแล้ว
อ๋อโอเคครับผมเป็นคนแบบนี้นะครับผม
ค่ะ อยากจะให้พาชมผลงานหน่อยค่ะ
อ๋อโอเคเริ่มจากงานก่อนใช่ไหมฮะคือบ้านหลังนี้เราเพิ่ง renovate ได้แค่สองปีนะฮะแล้วก็มันยังใหม่ๆอยู่แล้วก็รกๆอยู่ในเวลาเดียวกันเพราะว่าปกติเราทำงานกับกับแบรนด์เนี่ยก็คือทำในคอมใช่ไหม
ค่ะ
แต่งานพวกนี้คือทำแบบถ้าไม่มีงานลูกค้าแล้วก็มาวาดรูปเล่นของเราไปเรื่อยๆเพราะงั้นมันก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นพื้นที่ในการที่ปลดปล่อยอะไรบางอย่างไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคืรับผม
อ่า อ มค่ะเรื่องงานก็จะถามแค่นี้แหละ อยากให้ถามเพิ่มอยากให้ถามเพิ่มไหมคะ
สั้นจริงๆด้วย ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ครับผมไม่เป็นไรครับ
เสียใจด้วย ไม่คือว่ารู้มาว่าบ้านพี่ต๊อดเนี่ยเลี้ยงแมว
ครับผม
แล้วก็แมวก็คืออยู่พื้นที่นี้ด้วยไหมคะหรือว่าแบ่งโซนกัน
อ๋อจริงๆนะคือต้องบอกก่อนว่าเราอ่ะซื้อแมวมาจากฟาร์มฟาร์มหนึ่งซึ่งเขาดูแลแมวดีมากแล้วเราคุยกับเขาว่าคือเราเป็นคนที่เหมือนเราตื่นง่ายแล้วทำงานแบบเนี้ยต้องการนอนเพียงพอเขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นนะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนดีที่สุดก็เลยกั้นพื้นที่เฉพาะของเขา
อ่าค่ะ ค่ะ อื มจริงๆแล้วมันเป็นสีเป็นเคมีอะไรด้วยนะคะก็กั้นก็ดีแล้วพาไปดูแมวหน่อยได้ไหมคะ
ไม่เหรอครับอืม ไปเลยครับผม
ก่อนจะดูแมวก่อนจะดูแมวทุกคนค่ะวันนี้นะคะเป่าเป้ยก็มีของมาฝากค่ะถ้าละเมิดหมดนี่น่าจะจะหมดวันพอดีเพราะว่าเยอะมากๆเลย
โอเค เย
เป็นผลิตภัณฑ์นะคะเกี่ยวกับแมวล้วนๆเลยจากบริษัทเยี่ยมพาณิชย์และสุกินะเพชรโตะค่ะ
้ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
มี
ขอบคุณมากครับ
อันอันนี้กับ
กลับกลับของกลับของไม่ได้กลับคุ้ณครับ
กับของโอ ยเนี่ยทรายทรายแมวเต้าหู้ค่ะเป็นทรายที่แบบว่าขนาดพอดีไม่ติดเท้า
อ่า
แล้วก็สามารถกดทิ้งชักโครกได้เลยย่อยสลายง่ายค่ะใช่มีของกินนมแมวอะไรอีกมากมายเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าผู้รับมอบจะดีใจแค่ไหน
โอเค ไป
ขออนุญาตนะคะ
ขอบคุณครับ อ้วนไปไหนอ้วนไปไหน
อุ้ยน่ารักมากเลย
ยัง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 อ้วนยุน ยุนลูกงงงงเลยเพื่อนมา
ไหน มาดูแมวบ้านคนอื่นเราต้องอ่าแมวเราต้องเงียบๆเดี๋ยวนะขอหลบมุมก่อน ใช่ยุน ใช่ยุนเห็นไหม วันนี้พี่ต๊อดอยากเล่าเรื่องตัวเองหรือเล่าเรื่องแมวมากกว่ากันคะ
แมวครับผม
<laughs> จริงๆทุกคนจะต้องตอบแบบนี้เพราะว่าทุกคนแบบอยากอวดแมวตัวเองให้กับแบบชาวบ้านได้รับรู้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะช่วย่เล่าแบบสั้นๆได้ไหมคะว่าตัวนี้ชื่ออะไรได้มายังไงอายุเท่าไหร่แล้วคะตัวนี้
ใช อ่าเพิ่งสองปีไปได้
ช่วงสองปีไปได้ปีหนึ่งเราเล่นนะคะ
สอง <laughs> เพิ่งสองปีไปได้ประมาณเดือนสองเดือนครับสองขวบกว่าๆซื้อมาจากฟาร์มฟาร์มหนึ่งเพราะว่าคือเดิมทีเนี่ยเรามาอยู่บ้านหลังเนี้ยแล้วก็อยากจะเลี้ยงแมวให้มันเป็นสัดเป็นส่วนก็เลยแบบไปดูที่คิดว่ามีพวกใบเพชรแล้วก็มั่นใจด้วยว่าแมวจะเป็นแมวหมีอย่างที่เราตั้งใจอะไรแบบเนี้ยฮะก็ดูมาหลายฟาร์มแล้วก็ไปจบที่ที่หนึ่งแล้วก็ตัวเนี้ยเพราะพันธุ์สายพันธุ์เขาอะคือ
อ่าสองขวบกว่า ค่ะ อืม อืม
British ไม่มีไม่มีกี่ British วะ
จำไม่ได้ละค่ะ
บิน
สองปีแล้วนะอยู่ด้วยกันมา
<laughs> อ๋อ มันคือ British Longhair คือ British เนี่ยมันจะมีแบบว่า
British Longhair
short hair กับ long hair ใช่ไหมคือคนทั่วไปเขาจะเล่น
อ่าค่ะ
short hair กันเราก็แทงสวนเลยบอกขอ
ค่ะ
long hair แล้วกันอยากรู้เป็นยังไงอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วพ่อเขาอะเป็นแบบเป็น British ที่สายพันธุ์แบบ
อ๋อ
เติบโตมาจากรัสเซีย ส่วนแม่ก็น่าจะเป็นแม่ไทยอะไรแบบเนี้ยครับ
ว้าวพี่ตอนไม่เอะใจบ้างเหรอคะว่าทำไมเขาไม่เลี้ยงกัน
<laughs> ร้อนหรือเปล่านะ
อ่า อากาศเมืองไทยร้อนต่อเลยค่ะ
ใช่จริงๆอ่ะเราเราก็ไม่ได้มองที่ long hair short hair หรอกแต่ว่าพ่อเขาอ่ะโตใหญ่มากเป็นหมีเลยอะไรเงี้ยน่ารักมากฮะแล้วก็คิดว่าน่าจะได้ความน่ารักจากพ่อมาบ้างแล้ววะอะไรแบบเนี้ยก็โอเคจัดมาซึ่งแบบเราว่านอกจากได้ได้หุ่นหมีมาแล้วเนี่ยคือนิสัยเขาเราว่าแบบเหมือนแมวคาเฟ่เลยคือนิสัยน่ารักมากแล้วก็ไม่ข่วนไม่ทำอะไรเข้าของไม่กัดขี้วายวายขี้เหงา
อืม อืม
แล้วก็เล่นของเล่นทุกอย่างที่เราซื้อให้อย่างสนุกคูณสองคูณสามอะไรแบบเนี้ย
เช่นเช่นสมมติซื้อไม้ตกแมวมา
ก็คืออย่างอันอย่างอันเนี้ยครับก็คือฟรีแถมมาจากอาหารสักอย่างเล่นมากี่เดือนแล้วก็เลยยังไม่เบื่อเลยแล้วก็ปักไว้แบบเนี้ยเล่นทั้งคืน
อ๋อไม่ต้องเปลืองแรงเราด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเปลืองแรงเล่นแบบเล่นทั้งคืนเล่นทุกวันแล้วทุกอย่างที่ซื้อมาที่เกี่ยวกับแมวนี่คือแบบเขาเล่นจนแบบซื้อมาปุ๊บวางปุ๊บคือเล่นเลยครับเล่นทันทีอะไรแบบเนี้ยโห
อ๋อ
ชื่นใจในฐานะพ่อคนคือชื่นใจใช่ใช่
อภิชาติแมวมากเพราะว่าของที่บ้านนี่ถ้าซื้อของเล่นมาให้เขาจะรอเล่นกล่อง
อ่า ทำความทำความรู้จักกันก่อนเนี่ย
ไม่ ไม่ค่ะรอเล่นกล่องแล้วก็แล้วของเล่นข้างในก็คือทิ้งไปเลย
เฮ้ยของเราอ่ะไม่เล่นกล่องด้วยนะแบบเหมือนเขารู้ว่าต้องเล่นสิ่งนี้อะไรแบบเนี้ยเออ
ค่ะ โหอันนี้คือข้อดีของ
น่ารัก
British Longhair หรือว่ามันเป็นนิสัยเฉพาะตัวคิดว่า
คือเราอ่ะเราคิดว่าสายพันธุ์ก็อาจจะมีส่วนในเรื่องของโครงสร้างนิสัยประมาณนึงแต่ว่าอันเนี้ยด้วยความที่เขามีแบบ
ค่ะ
character เฉพาะตัว
อื
ตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยคือแบบเจ้าของฟาร์มอ่ะตอนที่เขาตัวเนี้ยมาให้เราอ่ะ
ม ค่ะ
เขาร้องไห้นะเขาบอกว่าแบบตัวเนี้ยนิสัยไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยค่ะคุณตอดคือเขาน่ารักที่สุดเลยอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ งั้นคืนให้ไป <laughs> ไม่ให้ด้วย
ไม่ คือเขาน่ารักตั้งแต่เด็กเว้ยแล้วรู้สึกแบบน่ารักอ่ะแล้วก็คือตอนนั้นน่ารักแค่แค่ภายนอกอ่ะแต่ว่าตอนนี้คือปัจจัยภายในคือเขาแบบนิสัยดีสุดๆด้วยอะไรเงี้ยคือเพื่อนเราจะชอบบอกว่าเหมือนเราใช้บุญทั้งหมดไปกับไปกับยุนแล้วเขาชื่อยุนครับ
อืม อ๋อก็เลยตัวเองก็เลยรับเคราะห์หมดเลยบุญ
ไม่ไม่ไม่ใช่สิวะ
ค่ะอยากเล่นอยากเล่นค่ะก็
อ๋อโอเคครับผม โอ้เพิ่งเอามาอันนี้คือเพิ่งเอามาวางเมื่อเช้าเขาก็เล่นเลย
อ๋อ ยน่ารักจังเลยชายยุน
และไม่ค่อยหืออืออะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่า
ชายยุนชื่อชายยุนนะคะ
ชื่อยุน
ชื่อยุนเฉยๆโอเคชื่อยุนอ่าด้วยความที่พี่ต๊อดเป็นศิลปินต้องทำงานเยอะมากๆเลยไม่ว่างงานเหมือนตากล้องเวลามันก็ไม่ได้เหมือนพนักงานออฟฟิศที่ต้องเข้าแปดออกห้ามันมันไม่ได้สม่ำเสมอค่ะบางทีมีโปรเจกต์ก็จะยุ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพี่ต๊อดมีการวางแผนจัดการเวลาไงบ้างแบ่งเวลาให้ลูกกับงาน
ชื่อยุนเฉยๆครับ คือของเราค่อนข้างจะเป็นเวลให้เวลาเป็นสัดส่วนประมาณนึงเลยนะแล้วก็ทั้งเวลาแล้วก็ทั้งพื้นที่อ่ะคืออย่างที่บอกพื้นที่ตรงเนี้ยก็เป็นพื้นที่ของเขาโดยเฉพาะเลยเหมือนเป็นแบบเป็นจักรวาลของเขา
อืมตั้งแต่ตั้งแต่กระจกที่เดินเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเขาก็อยู่ตรงเนี้ยครับส่วนเรื่องของเวลาก็คือส่วนใหญ่ถ้าเป็นช่วงเย็นอ่ะคือเราทำงานทั้งวันใช่ไหมแต่พอตอนเย็นปุ๊บก็จะมานั่งบนโซฟานี้แล้วเขารู้ปุ๊บเขาจะวิ่งขึ้นมากระโดดแล้วก็มานั่งทับเรา
อ๋อ
แล้วก็เอาคางมาตรงเนี้ยแล้วก็เราก็ลูบเป็นชั่วโมงอยู่กันแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราออกข้างนอกปุ๊บเขาจะร้องแบบกรีดร้องอ่ะแบบเงี้ยวเงี้ยคือเรียกเราอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ อ๋อเฮ้ยเล่นอะไรเล่นทุกอย่างเลยอ่ะ
ก็ เล่นทุกอย่างเลย
เศษไม้ก็เล่น
โอ้ยอยู่เป็นนะเราเนี่ย
<laughs> อันนี้ไม่ใช่คอลล่าใช่ไหมคะอันนี้แต่งหล่อมา
จริงๆมันคือคอลล่าแต่ว่าแต่ว่า
แบบ
อยากอยากอยากจะโชว์หล่อเฉย
อ่าแต่งหล่อมาออกกล้อง
คือเวลาต้องบอกว่าไม่ได้มีให้เขาแบบเต็มร้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าในเรื่องของการเลี้ยงดูหรือการดูแลต่างๆเราก็จะแบบทำทุกอย่างให้มันเป็น automatic ไว้อะไรแบบเนี้ยครับอาหารก็ลงมาเป็นเวลาน้ำก็แบบมีแบบมี refill อะไรแบบเนี้ยครับ
อ่า อืม ค่ะและเท่าที่พี่ต๊อดพูดมานะคะการดูแลเป็นระบบละเอียดนู่นนี่นั่นนะคะเขาไม่ได้ทำเองนะคะ <laughs> เขาจะมีคนช่วยทำไม่ใช่ไม่ทำเองหมายถึงว่ามีผู้ช่วยนะคะก็คือพี่ฟ้านะคะช่วยกัน
ค่ะ
ดูแล อยากจะถามพี่ฟ้าว่าระหว่างพี่ต๊อดกับน้องยุนเนี่ยใครเลี้ยงยากกว่ากัน
โหตอบง่ายๆเลยค่ะพี่ตอดค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
แล้ววีรกรรมแสบๆของชายยุนมีอะไรบ้างคะ
แสบแสบแสบสุดเลยก็น่าจะเป็นเขาชอบเอาอึเขาก็จะแบบแท็ดรอบพื้นบ้านแท็ดบนโซฟาอะไรเงี้ยแล้วคนเช็ดก็ก็คือฝา
อ่า
ใช่ถ้าอะไรที่เป็นเรื่องของมีกลิ่นสกปรกไม่ทำเว้ย <laughs> เรารับรู้แค่ความน่ารักของมันเท่านั้น
เป็นคนตรงๆนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ตรงน้อยกว่านี้หน่อยก็
<laughs> เราอะเรา
อันนี้ก็คือวีรกรรมที่แบบว่าปวดหัวที่สุดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วความน่ารักล่ะคะความน่ารักสำหรับพี่ฟ้า
อุ้ยความน่ารักคือเขาแบบคือฟ้าเลี้ยงแมวใช่ไหมแต่ฟ้าไม่เคยเจอแมวที่แบบขี้อ้อนขนาดเนี้ย
อ่า
คือแบบสมมติฟ้านอนเงี้ยเขาก็จะมาพาด
อ
ตรงไหล่ด้วย
ื มแมวที่ใครๆหลายคน
ใช่
ใช่ใช่
ใฝ่ฝัน
ใช่ใช่เขาจะแบบอ้อนให้อะไร
ในฐานะที่เป็นศิลปินศิลปินเนี่ยคืออย่างที่เรารู้ๆกันเพราะว่าเราก็เป็นศิลปินเหมือนกันมันจะมีอารมณ์ที่อ่อนไหวกว่าคนปกติอารมณ์อ่อนไหวอารมณ์ลึกซึ้งทั้งด้านบวกด้านลบอะไรอย่างเงี้ยการมีแมวเนี่ยส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกไหมคะ
ครับ คือเราว่ามันเห็นแบบเห็นเป็นรูปธรรมเลยนะที่อย่างเวลาทำงานเหนื่อยมากๆเลยเราแบบคือฟังก์ชันฟังก์ชันของจิตใจเราไม่ค่อยดีแล้วอะไรเงี้ยเรามานั่งตรงนี้ปุ๊บแล้วมันกระโดดขึ้นมานอนบนตักเราลูบมันโหจังหวะลูบนี่คือคำนี้เลยแบบฮิวอ่ะมันฮิวใจขั้นสุดอ่ะเราว่าทุกคนคงมีความรู้สึกแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นหมาแมวหรือสัตว์เลี้ยงของตัวเองอะไรเงี้ย่สำหรับเราอ่ะมันค่อนข้างมีผลมากๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยฮะหรืออย่างบางทีเราแบบกลับบ้านมาแล้วบางทีมันก็ต้องมีอารมณ์แบบรู้สึกเดียวดายใช่ไหมแค่ยุนมันเดินมาแล้วแบบร้องให้เรียกหาเราแล้วรู้สึกแบบโอ้โห
ใช ค่ะมากๆเลย อืม
คือโลกของเขามันมีแค่เราอะเนี่ยนึกออกป่ะเราก็รู้สึกโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเยียวยาให้นะเยียวยาซึ่งกันและกันนะอะไรแบบนี้
ก็คือทุกครั้งที่เจอยุนก็จะพี่ตอนก็จะซึมเศร้าหายไปแล้วเป็นยุนที่ซึมเศร้าแทน คือมันมันฮิวใจอย่างเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะ
ใช่คือเราอ่ะรู้สึกว่าบางทีแบบเขาเรียกว่าการการสัมผัสอ่ะมันเยียวยาอะไรบางอย่างเหมือนเป็นลูกของเราเป็นคนที่เราดูแลเขาอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเนี่ยเขาก็มีแค่เราเราก็มีแค่เขาอ่ะเรารู้สึกว่าสิ่งนี้แม่งอธิบายเป็นคำพูดยากแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกแย่แล้วและมีจุดร่วมกันตรงเนี้ยมันช่วยซึ่งกันและกันได้อะไรแบบเนี้ยเราว่าเนี่ยมนุษย์กับสัตว์เลี้ยงมันก็มีฟังก์ชันที่ตอบสนองกันอยู่
อ่ะวันนี้มีคำถามสั้นๆหกคำถามจะมาถามพี่ต๊อดกับพี่ฟ้า
ครับ
คำถามแรกนะคะถ้ายุนพูดได้คำแรกที่ยุนจะพูดกับคุณคืออะไรอ่ะพี่ต๊อดก่อนเอาใครก่อนคะ
ตัวตัว
ฝากก่อนก็ได้
อ่าอ่าฟังกัน
ขนมค่ะ
อ้าว
ขนมซองเพราะฟา
ใช่ใช่ใช่
ฟามีหน้าที่ให้ขนม
เพราะว่าคือแบบเราอ่ะอยู่คนเดียวบ้านนี้เป็นหลักแต่ฟ้าจะไปไปกลับกลับใช่ไหมแต่ว่าโดยปกติเราจะไม่ให้ขนมเปียกอาหารเปียกทุกอย่างที่เป็นอาหารเปียกจะไม่ให้เลยแต่ว่าฟ้าเขาแบบมาถึงปุ๊บยุนจะรู้ว่านี่แหละคนคนนี้จะให้อาหารเปียกกับฉันอะไรเงี้ยจะลองเรียกฟ้าขั้นสุดอะไรแบบเนี้ยฮะ
นี่อาหาร อืมค่ะ
ส่วนของเราก็คือแบบขนมเพราะเราไม่ให้ไงขนม
อ้าว
เอามาให้กูบ้าง
ต้องเป็นปริมาณที่เหมาะสมถ้าเยอะเกินไปก็ไม่ดีอะไร
อืมอืมอืมครับ
คำถามที่สองค่ะเรื่องที่แย่ที่สุดที่เคยถูกแมวกระทำไม่จำเป็นต้องเป็นยุนนะคะที่เคยถูกแมวกระทำต่อเราเนี่ยคือเรื่องอะไรอย่างเช่นตากล้องเนี้ยค่ะพี่เศร้าเหยียบขี้แล้วมาเหยียบหน้า
แค่ของฟาน้องแมวค่ะข่วน
อ๋อนี่นะคะ
แล้วก็ตัวที่บ้านก็คือเคยแบบข่วนจนแบบมันลึกเป็นของขวัญปีใหม่ให้เลยคือฟาฟาจะเป็นคนที่โดนแมวข่วนคนเดียวในบ้าน
อ๋อ อ
พี่ต่อจะไม่เคืย
ม
ส่วนของเราอ่ะเราชอบหอมยุนมากๆอะไรเงี้ยแล้วยุนแบบมันเป็นโรคเราชอบแบบอึติดก้นตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบบางทีอ่ะมันก็ไปเลียอะไรของมันไปคือมันก็เอาแผดแผดแถวอะไรนะมันก็ไปเลียแล้วเราก็ไม่รู้แล้วก็เข้ามาข้างในแล้วก็หอมมันแล้วหน้ามันมีแต่อึนึกออกปะแล้วเราแบบ เป็นครั้งแรกที่เราสัมผัสอึระยะแบบประชิดขนาดเนี้ย แต่แต่เราไม่โกรธมันนะแต่เรารู้สึกแบบ
ค่ะ
ฟ้าไม่อยู่ด้วยอ่ะแล้วใครจะมาเช็ดกัน แต่มันน่ารักอยู่ดีครับก็ยอมได้
เออ ค่ะอันนี้น่าจะเป็นประสบการณ์ที่แบบทาสแมวส่วนใหญ่น่าจะเคย
ใช
พบเจอ่นะคะก็เพราะฉะนั้นนะคะทรายแมวเต้าหู้สุกินะเพชรโตะค่ะไม่ติดเท้าใช่ไหมพอทรายไม่ติดเท้าก็คือแบบทั้งอึทั้งฉี่อะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ไม่ไม่เปื้อนเท้ามาเหยียบหน้าเรา
ใช่ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ลองใช้ดูลองใช้ดู
อันนู้นใช่ไหมโอเคเดี๋ยวลองดู
ใช่ ต่อไปคำถามต่อไปนะคะถ้าแมวคิดและรับรู้ได้แบบคนคิดว่าเรื่องอะไรที่เขาจะผิดหวังในตัวคุณ
ผิดหวังเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่าเขาเขาแบบทุกวันนี้เขาไม่รู้เขาก็จะมีแต่โอ้นี่ทาสทาสที่น่ารักให้ข้าว แต่ถ้าเกิดเขาคิดแบบคนได้อะแบบโอ้ไม่น่าเลยทาสของเราคนนี้เป็นคนที่
โหเราว่าเราเลี้ยงมาสมบูรณ์แบบเลยนะเว้ย
อ่าไม่มี
จุดอ่อนไม่มี
เรา
ไม่มี
หรอกเออเอาว่ามา
ว่าเราว่า เราว่าน่าจะเป็นแบบเอออย่างฟ้ากับพี่ต๊อดบางทีแบบไม่มีเวลาให้เขามากพอเพราะเขาจะเป็นแมวขี้เหงา
อ่าใช่ใช่
อ่
เขาต้องการคนอ
ใช่
า
ยู่ด้วยตลอดเวลาที่บางทีพี่ต๊อดงานยุ่งหรือถ้าแบบอยู่กันห้องนู้นแล้วไม่ได้อยู่ห้องเนี้ยเขาจะโวยวายแล้วถ้าเรายิ่งจุอ่ะเขาจะยิ่งแผดเสียงออกมาแบบ
อืม อ๋อ
หรือบางทีอะถ้าสมมติว่าเรารู้เขารู้ว่าเราอะคุยกันในห้องนู้นได้ยินไกลๆอะแบบเสียงเบาๆนะแล้วเขาได้ยินเขาจะแบบเหมือนเอากูไปมีส่วนร่วมด้วยเว้ยนึกออกปะกูเหงา อะไรแบบเนี้ยเออเราเออเราคิดว่าเราคิดว่าใช่เพราะว่าอย่างที่บอกพอเลี้ยงเป็นสัดเป็นส่วนมันก็มีแบบมันก็ต้องก็ต้องเข้าใจเรื่องเนี้ยเนี่ยแต่ว่าเราเข้าใจแต่เขาไม่เข้าไม่เข้าใจหรอกอือ
อืม อืมจริงๆเขาอาจจะเข้าใจก็ได้เพราะว่ายุนค่อนข้างจะเป็นแมวที่แบบเลี้ยงง่ายใช่ไหมแบบคุยทีเดียวอาจจะรู้เรื่องเลยก็ได้
เออ เป็นไปได้เป็นไปได้
คำถามต่อไปค่ะถ้าชีวิตของคุณกับแมวเป็นหนังหนังเรื่องนั้นจะชื่อว่าอะไร
อันนี้เราตอบเลยกันคือเราอะเป็นคนผูกพันกับหนังหนังชีบีใช่ไหมแล้วเราคิดว่าไอ้ตัว
อื ม
character ที่มันอะไรแบคทีเรียดำๆที่มีตาสองสองดวง
มัคคุโรคุโรสเกะ
ขออีกที
มัคคุโรคุโรสเกะ
จริงปะเนี่ย
จริง
ที่มันมีหลายๆตัวปะ
โอเค ใช่ที่มีหลายตัว
ที่มัน ในโตโตโร่ใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือเรารู้สึกว่าเราอ่ะจะเป็นมิยาสกิคือเป็นผู้เขียนผู้ประพันธ์เกี่ยวชีบีทั้งหลายแล้วก็หนังเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วอาจจะแอบ character ที่อยู่ใกล้เราสักตัวหนึ่งสมมติเป็นยุนแล้วก็เอาเอายุนเนี่ยไปเป็นแบบไอ้ตัวขออีกทีชื่ออะไรนะ
มัคคุโรคุโรสเกะ
ตัวนั้นอีกทีหนึ่งครับผมเรารู้สึกว่าคงเป็นคล้ายๆแบบนั้นเหมือนเราเป็นผู้สร้างอะไรบางอย่างอยู่แล้วใช่ไหมเราอาจจะเอายุนไปอยู่ใน artwork บางงานที่ไม่มีใครรู้แต่เรารับรู้ของเราเองอะไรแบบเนี้ยครับ
ยาวมากชื่อเรื่องคือโตโตโร่
ใช่ไหมตัวตลก <laughs> ชื่อเรื่องอะไรวะ
เอ้ยไม่ มันมีหลายมันมีหลายเรื่องไอตัว
อ่าเรื่องไอ้นั่นอะ
มันโผล่มาหลายเรื่องปะ
ใช่ใช่สปิริตเวก็ มี
Spirit Away ก็มีแล้วพี่ฟ้าล่ะคะ
เรื่องเดียวกัน
<laughs> ยากคำถามนี้ยากข้ามข้าม
ง่ายจัง <laughs> ของตากล้องนะคะชื่อเรื่องว่าถุยชีวิต
ถุยชีวิต
คำถามสุดท้ายคำถามสุดท้ายเรื่องน่าอายที่สุดที่เคยทำต่อหน้าแมวซึ่งคนอื่นไม่มีทางได้รู้ได้เห็นมุมนี้ของเราอะแต่แมวอะ witness แมวอะ
อ่า
ได้ได้เป็นพยานในสิ่งนี้
เอาขอสารภาพนะว่าจริงๆคำถามเราเราเนี้ยควรจะถามพี่ต๊อดแต่ขอขอโทษพี่ฟ้าด้วยที่ต้องเอามาเจอ
อ่ะโอเค
เฮ้ยคำถามนี้ต้องพี่ตอดป่ะ
อ๋อเหรอคือเราอ่ะเราเราก็ไม่คิดว่าไม่ได้ไม่น่าไม่น่าเป็นเรื่องอายหรือเปล่าเพราะเราแบบเหมือนเราก็ต้องมาเอาน้ำที่ห้องอะไรเงี้ยเราก็แบบเหมือนออกกำลังกายมาแล้วก็อาบน้ำแล้วแบบหิวน้ำมากๆก็ออกมาทั้งแบบปะโป๊อะไรเงี้ยแล้วเขาวิ่งมาแล้วก็มาเอาน้ำตรงนี้แล้ว
ใช่ใช่คำว่าวิ่งเลยใช่ไหม
ไม่วิ่งหรอกก็เดินอยากเดินแบบกระหยอกกระหยอกเพราะตัวเปียกอะไรเงี้ย
ก็หยอดหยอดแล้วแบบไปถึงแบบว่ามันจะแบบ
bounce
ใช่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 ดูน้ำหนักของมันดูน้ำหนักของมันด้วยวะแล้วปริมาตรของมันอ่ะมันก็ต้องแบบโน้มถ่วงตามแรงจีเป็นเรื่องปกติ <laughs> ยุนมันก็คงงงอ่ะคือแบบว่าเราคิดว่ายุนไม่รู้หรอกว่าว่าเราใส่เสื้อไม่ใส่เสื้อแต่มันคงงงด้วยท่าทีที่กระย่องกระย่องของเรามากกว่าอะไรแบบเนี้ยนั่นน่ะอายสุดแล้วนั่นมันก็ไม่มีอะไรครับอ่าฮะ
เซนเซอร์เซนเซอร์ อ๋อนี่คือสิ่งที่บันทึกอยู่ในสมองของยุนซึ่ง
อ่ะใช่แล้วก็กล้องตัวนู้นด้วย <laughs> แล้วกล้องตัวนู้นด้วย
ก็เป็นกำลังใจให้ยุนละกันค่ะ
สู้ๆนะครับ สู้ๆนะลูก
แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมีเกมให้พี่ต๊อดพิสูจน์ตัวเองนะคะพิสูจน์ความรักที่มีต่อแมวในฐานะที่เขาเป็นศิลปินเราจึงจะให้พี่ต๊อดนะคะวาดรูปแมวของตัวเองแบบอย่าอย่ามองมองแล้วมองแล้วแอบจำยุนในความทรงจำโดยที่แบบถ้าปิดตาวาดรูปเก่งแล้วถ้าปิดตาเนี่ยคิดว่าได้ไหมคะ
อ๋อโอเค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  ก็มีค่าเท่ากับคนทั่วๆไปบ้างเพราะมันปิดตา
ก็แบบใช้สัมผัสไงคือมันประสาทสัมผัสของมืออาชีพมันต้องมีใช่ไหมคะลองดูลองดู
โอเค ไม่มี โอเคโอเค
ลองดูค่ะ หนึ่งสองสาม
แล้วแบบมันใช้วาดบนแบบโต๊ะเลยนะไม่ลงกระดาษ
แต่นี่นะคะคือผลงานอาจจะเป็นแบบผลงานชิ้นเอกชิ้นต่อไปอันนี้ยกให้เพจเค้าเรียกผมว่าแมวไปประมูลได้ไหมคะเฮ้ย นี่สุดยอดเลย อันนี้ยุนเหรอคะ
แย่ละแย่ละพูดแบบนี้
ประสาทสัมผัสระยะนะคะเขาจะมีแบบ
ยุนต้องปากจุกยุนต้องปากนี่กำลังจะแบบมาถึงปากอยู่นี่อันนี้ปาก
อื ม
อันนี้เหนียงมีเหนียง
คน เหนียงมีเหนียงด้วยคนเรานะคะพอทำงานนั้นเยอะๆเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้คือหน้าใช่ไหม
muscle memory มันจะจดจำได้ระยะแล้วก็ความห่าง
นี่ตัว
เฮ้ย
เอามาขาก่อน
นี่ ค่ะ
ขายุนจะเป็นแบบกระบอก
เฮ้ย
ขายุนจะเป็นกระบอกแบบนี้ขน ขน ยันตัว
โอ้
<laughs> เฮ้ยทำเล่นไปเสร็จแล้วเฉยเลยเหรอทำไงดีอ่ะ
เฮ้ยเสร็จแล้วไม่เป็นไรค่ะรวดเร็วมากเลยผ่านเปิดเปิดตาได้เย้
อ่าเปิดตา เปิดตาได้เปิดตาได้
ชิ้นน่ารักสัตว์ น่ารักสัตว์
น่ารักมากเลย มีเอ่อตอนเมื่อกี้ตอนกินข้าวด้วยกันพี่ต๊อดเล่าถึงแมวตัวหนึ่งที่ตามันจะ
โคตรสวยอ่ะ <laughs>
ตามันจะแบบข้างหนึ่งไปทางอีกข้างไปทางน่ารักมากเลยไม่อยากเชื่อเลยแบบว่านี่คือเนี่ยไปเทียบกับยุนหน่อยเทียบกับยุนหน่อยนี่ยุนดูสิป๊าป๊าวาดให้ล่ะชอบไหม
จริงใจหน่อย ชอบไหมไงครับ
นี่ชอบมากเลยชอบมากเลยโอ้ยชอบมากเลย
โอ้น่ารักจัง
แต่เอาจริงอะถ้าเกิดให้เราลองปิดตาแล้ววาดอะมันจะออกมาเป็นแมวไหมก่อนแต่นี่คือแมวนะคะมองออกว่าเป็นแมวน่ารักด้วย
เดินหนีเลย เห็นรูปตัวเองเดินหนีเลย
วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ <laughs> อยากขอบ
โอเคเอาใหม่
วันนี้ขอบคุณพี่ตอนพี่ฟ้ามากๆเลยค่ะที่แบบเปิดบ้านมาให้เยี่ยมแมวแล้วก็มาดูผลงานแบบสดๆในบ้านเลยนะคะอันนี้คือที่เราเห็นตามบิลบอร์ดตามอะไรข้างนอกก็เป็นกำลังใจให้ชายยุนจริงๆค่ะส่วน
เช่นกันครับ ให้เราให้เรา
อ๋อเป็นกำลังใจให้พี่ตอนพี่ฟ้าในการทำผลงานแล้วก็ดูแลยุนอ่าตอนนี้ผลงานพี่ตอสมีอะไรบ้างคะให้ติดตาม
อ่าณปัจจุบันนะครับมีแสดงงานอยู่ที่ซีคอนศรีนครินทร์นะครับผมเป็น solo exhibition ครั้งแรกของเราแล้วก็มีต้นคริสต์มาสใหญ่ๆหน้ามาบุญครองประมาณนี้ครับเดี๋ยวสิ้นปีจะมีงานที่บุรีรัมย์แต่ว่าหลักๆเลยก็ไปตามที่
ค่ะ
Sahred Toy ครับ S A H R E D T O Y ก็ในเพจแล้วก็ใน ไอ จี ก็ได้ครับ
จะบอกว่าปอเป้เองก็เป็นแฟนคลับพี่ตอดนะคะสติกเกอร์นี้ได้มาจริงๆชิ้นแรกนี้ได้มาตั้งแต่เป็นปีแล้วมั้งคะ
ใช่ไหมเหมือนแบบบอกเคยมาบ้านนี้แบบเกือบปีแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ เกือบปีแล้วแล้วก็มันมันมันก็แบบถลอกไปแล้วก็ไปขอใหม่ที่งานมาก็ใช้มาตลอดเลยนะคะใช้ให้คนทัก
เป็นแฟนพี่ต้อเหมือนกันไปซื้อหนังสืออินโดอินเดียแล้วก็ไปญี่ปุ่นไปให้เขาเซ็นที่สิริกิติ์ด้วยใช่ติดตามมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ก่อน
ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเรารู้จักกันเกินสิบปีตั้งแต่มหาลัยอ๋อโอเค
เฮ้ยต้องแอปด้วยเหรอ ไม่ทันไม่เหลืออะไรแล้ว
ดันดันพี่เข้าไปดัน
อ๋อโอเค
อ่
พี่เข้าไป
โอเคโอเคโอเค
าใช่ก็ติดตามผลงานอยู่เหมือนกันชอบผลงานมากๆเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับผม ขอเจริญเจริญครับ
ขอให้เจริญเช่นกัน
<laughs>
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
เจอกันครับผม สวัสดีครับ
ไปแล้วค่ะแล้วสำหรับ อี พี หน้านะคะมาดูแมวบ้านเราปะจะไปที่บ้านของใครนั้นก็รอติดตามแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้ไปบ้านใครเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะแล้วมารอดูกันว่าเป่าเป้ยจะไปบ้านเขาสำเร็จไหมนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
พอ
ขอขอบคุณทรายแมวสุกินะเพชรโตะสายเต้าหู้เกรดพรีเมียมสะดวกสะอาดประหยัดดูดซับดีเยี่ยมละลายน้ำได้ดีและไม่ติดเท้าแมวค่ะ